ศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีเป็นลีกใหญ่ของยุโรป นั่นทำให้เกิดดาวรุ่งชั้นนำมากมายด้วยเช่นกัน รายงานพิเศษ Rising Star จะไปกล่าวถึงเพชรเม็ดงามของวงการฟุตบอลอิตาเลียน นั่นคือเฟเดริโก เคียซ่า เคียซ่าเป็นตัวรุกที่สามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่ง โดยนอกจากปีกขวาที่รับหน้าที่อยู่ประจำ ก็ยังสลับไปฝั่งซ้ายได้ รวมถึงไปเป็นกองหน้าได้ในบางโอกาส แต่ที่น่าสนใจคือในวัย 22 ปี เจ้าตัวกำลังพัฒนาขึ้นอย่างไม่หยุดหย่อน เฟเดริโก เคียซ่าเป็นลูกชายแท้ๆของเอริโก เคียซ่า ตำนานกองหน้าทีมชาติอิตาลี ที่พเนจรค้าแข่งกับหลายทีมดังในเซเรียอา ดังนั้นนี่จึงไม่ต่างจากลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น และแน่นอนเส้นทางสายลูกหนังเปิดกว้าง เพราะอย่างน้อยเจ้าตัวก็มีคุณพ่อที่คอยให้คำปรึกษา เคียซ่าเกิดในปี 1997 ที่เจนัว โดยอยู่ในครอบครัวที่อบอุ่น และมีน้องหลายคน เจ้าตัวถูกคุณพ่อนำไปเข้าศูนย์ฝึกแห่งหนึ่งของเมืองฟลอเรนซ์ตั้งแต่ยังเด็ก และเมื่ออายุครบ 10 ปี ก็ขยับมาที่สถาบันลูกหนังของฟิออเรนติน่า การมีคุณพ่อเป็นอดีตนักฟุตบอลชื่อดัง และเคยเล่นให้กับฟิออเรนติน่าช่วงปี 1999 ถึง 2002 อาจทำให้เคียซ่าคนลูกดูได้เปรียบเด็กคนอื่น แต่นั่นไม่ใช่ทั้งหมด เพราะในวิถีของฟุตบอลอาชีพ เด็กแต่ละคนก็ต้องมีฝีเท้าดีพอที่จะก้าวไต่ระดับ โดยเฉพาะสโมสรใหญ่ที่เน้นแค่เด็กมีแววจริงๆ จากเด็กมากมายที่ใฝ่ฝันก้าวมาเป็นนักฟุตบอล เคียซ่ามีพรสวรรค์ในตัวเอง และเมื่ออยู่ในสถานที่ถูกต้องและสภาพแวดล้อมที่ดี ก็ทำให้ได้พัฒนาตนเอง ซึ่งหลังอยู่ในศูนย์ฝึกของม่วงมหากาฬเป็นเวลา 9 ปี ซึ่งก็คือปี 2007 ถึง 2016 เจ้าหนุ่มน้อยก็ได้เวลาขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ เคียซ่าเซ็นสัญญาฉบับแรกกับฟิออเรนติน่าในต้นปี 2016 จากนั้นจึงค่อยถูกใส่ไปในทีมชุดใหญ่อย่างเป็นเรื่องเป็นราวในฤดูกาล 2016 ถึง 2017 เป็นต้นมา โดยเป็นยุคการทำทีมของเทรนเนอร์เปาโลซูซา ซีซั่นดังกล่าว เคียซ่าลงสนามเป็นตัวสำรองบ้าง ตัวจริงบ้าง แต่ก็เป็นช่วงที่ได้สัมผัสการเล่นฟุตบอลระดับสูง และเริ่มแสดงให้เห็นว่ามีแววที่ไม่ธรรมดา ประตูแรกในชีวิตนักฟุตบอลอาชีพของเจ้าตัว เกิดขึ้นในเกม Europa League ที่ไปเยือนชนะคาราบากทีมของอาเซอร์ไบจาน 2-1 เมื่อวันที่ 8 ธันวาคมปี 2016 ซึ่งในเกมเดียวกันนั้น เจ้าตัวก็โดนใบแดงด้วยเช่นกัน ซีซั่นแรกกับฟิออเรนติน่า เคียซ่าช่วยทีมจบอันดับที่ 8 และลงสนามรวม 27 นัด ยิงได้ 3 ประตู หากนับรวมทุกรายการก็เป็น 34 นัด ยิงได้ 4 ประตู นี่เป็นตัวเลขที่ไม่ธรรมดาสำหรับดาวรุ่งที่เพิ่งเปิดตัวเล่นลีกใหญ่เป็นครั้งแรก ฤดูกาล 2017 ถึง 2018 เป็นช่วงเวลาที่ดีของเคียซ่าอีกเช่นกัน พอแม้ทีมจะเปลี่ยนกุนซือจากเปาโลซูซ่าไปเป็นสเตฟานโน ปิโอลี เจ้าตัวก็ไม่ได้ประสบปัญหาอะไร และยังได้รับการขัดเกลาจากกุนซือคนใหม่ไม่ต่างจากเดิม เคียซ่าในเวลานั้นกลายเป็นดาวรุ่งที่รอบจัดมากกว่าเดิมและมีทักษะการยิงประตูที่ดีขึ้น สไตล์การเล่นจะเป็นลักษณะลากเข้ามาจากริมเส้นด้วยความรวดเร็วและไม่ว่าจะยิงเองหรือส่งให้เพื่อนก็จะเป็นประโยชน์สำหรับทีมเสมอ ด้วยฟอร์มที่โดดเด่นขึ้นนี้ทำให้ต้นปี 2018 เจ้าตัวถูกลุยจิ ดิเบียโจที่รับตำแหน่งคุมทีมชาติอิตาลีชั่วคราวเรียกมาติดทีมเป็นครั้งแรกในชีวิตหลังรับใช้ทีมชุดเล็กเรียงกันมาตั้งแต่ชุดU19 ปีU20 ปีและU21 ปีเคียซ่าได้ประเดิมสนามในเกมกระชับมิตรที่อาซูรี่พ่ายอาร์เจนตินา0-2 อย่างไรก็ตามหลังจากนั้นไม่นานเมื่อโรเบโต มันชินีมารับตำแหน่งแทนดิเบียโจดาวรุ่งจากฟิออก็ยังอยู่ในทีมต่อเนื่องมาจนถึงยุคปัจจุบันเคียซ่าซึ่งมีริคาโด กากาตัวรุกบราซิเลียนตำนานของเอซีมิลานเป็นไอดอลกลายมาเป็นสมบัติล้ำค่าของฟิออเรนติน่า และได้รับการปรับสัญญาใหม่ให้โดยได้รับค่าแรงสูงถึงปีละ 3.1 ล้านยูโรหรือราว 113 ล้านบาทนี่ไม่ธรรมดาเลยสำหรับนักเตะดาวรุ่ง เคียซ่าลงเล่นในถิ่นอาเตมิโอ ฟรังกี้แบบเต็มๆ4ฤดูกาลคือตั้งแต่ฤดูกาล 2016 ถึง 2017 จนถึงฤดูกาล 2019 ถึง 2020 โดยมียอดรวมลงสนาม 150 นัดยิง 33 ประตู และยังมีความทรงจำที่ดีอย่างการทำแฮตทริกใส่โรม่าในเกมโคปาอิตาเลียที่ช่วยทีมชนะ 7-1 ตอนต้นปี 2019 พร้อมกันนี้ยังคว้าดาวซัลโวของม่วงมหากาฬ2ฤดูกาลติดต่อกันคือฤดูกาล 2018 ถึง 2019 ตามด้วย 2019 ถึง 2020 โดยยิงได้ 12 ประตูกับ 11 ประตูตามลำดับ การเป็นดาวรุ่งจรัสแสงทำให้เคียซ่าตกเป็นข่าวลือกับทีมชั้นนำในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาอาทิแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างไรก็ตามช่วงหน้าร้อนที่ผ่านมานี้กลายเป็นยูเวนตุสมหาอำนาจของวงการฟุตบอลอิตาลีที่มาคว้าตัวไปได้สำเร็จด้วยสัญญายืมตัว 2 ปีพ่วงเงื่อนไขซื้อขาดที่ราว 40 ล้านยูโรการเปลี่ยนแปลงเส้นทางค้าแข้งครั้งนี้เป็นสิ่งที่หลายฝ่ายเห็นด้วยยกเว้นแฟนบอลของฟิออเรนติน่า เพราะด้วยสถานะที่เป็นอยู่เคียซ่าจำเป็นต้องยกตัวเองให้ก้าวหน้าไปอีกระดับดังนั้นการโยกไปเล่นให้กับยอดทีมอย่างยูเวนตุสที่มีอันเดรีย ปีโลตำนานของประเทศคุมทีมอยู่จึงเป็นทางเลือกที่เหมาะสมแม้มองอีกมุมจะมีความเสี่ยงปนอยู่บ้างเพราะเบียงโคเนรี่เต็มไปด้วยสตาร์แทบทุกตำแหน่งจนอาจทำให้เคียซ่าไม่ได้ลงสนามแบบต่อเนื่องที่กล่าวมาคือประวัติคร่าวๆของเฟเดริโก เคียซ่าเราจะเห็นว่าแม้ผ่านเรื่องราวน่าสนใจมาไม่น้อยแต่ด้วยวัยแค่ 20 ปีต้นๆก็นับเป็นแค่ช่วงเริ่มต้นอาชีพเท่านั้นจากนี้ไปคือหนึ่งความท้าทายของเจ้าตัวที่ต้องพิสูจน์ว่ายังสามารถไปได้ไกลกว่านี้เพื่อให้สมกับเป็นเพชรเม็ดงามของทั้งทีมชาติอิตาลีและของวงการฟุตบอล